สวัสดีพี่น้องวันนี้มาพบกับคุบาสคุณพัวันนี้ิมาตับมะคงตัมะงชมาตบหมกลุ่มหมกลุ่มนอยนึงเขาเอิยังหมกลุ่มมกลุ่มครับพี่น้องครับเอิมกลุ่มาษาไทยเอิมากลุ่มมกลุ่มมาลุ่มเ่าวพี่น้องเบาะคนนี้มันเยอเชื้อพี่น้องเยใเดี๋ยวพีน้องเนาะ เ้าจเปนมีเท่าท่านแหนมืออะรแนวเนาะข้าวต้องนย้าวใส่นำพานน้ำนำนำตะลานบ่เป็นเนาะ น้ำตานผูมีไส้ถูแต่เราก็มีใช่จ้ำตานูมมันปนชปิงเชือน้โบนี่จะมาปอนเอร์ใส่ไปอันนึงเนาะใส่ไมันบานเพื่อบุพเ่้เนาะเขายังใส่ไสแหลกก็แหลกใส่ายเนาะใส่ข้าว้อันโหตัวนี้กินเปโน่บริเรนี้นี่ลิ้นไสเนาะกไยมันลง เดี๋ยวายจะพุ่มรนคะาาพิเอาข้าพีมาเลยกะปีมานี่เนาะกาปิข้าพิข้าข้าพี่คาเลือชนิดประยัดกแฟกะเรยยอดุ่้เล่นใช้ไลเสียบไลเนาะค่าพีเนาะ ชรไแชรไเชิญน้อยปุบใช่ช่ตามปบใช่บลูบลูเอาเารขาบอาหลกาแหกเลกพลังงานจับาหล้กาแหลกผาเหลกเม่นขาววกันนะาเหลกาเหลกมาพี่น้องตอนนี้ก็หาผาแหกี่น้องใส่แล้วาแหลกาเลกาเหลกบอร์เนาะ ยังไปหาไปอาะไปอ่ะกินน้ำหอมของเอ๋ยเลยนะกินสักลากูว่าโฆษณาต้องเขาแลยโนาต้อเนาะลยบอกโฆษณาต้องบุ้งรถขึ้นรถสะอาดสะอาดอร่อยตราบตาาทองตราทองตาพันทองผ่าทอง ตาแมมันตาแม่ทองอันนี้นะป้าผัดเอ็ดผาตาแม่ทอตาแม่ทอกามาบบลงไปมัคเทศบ่มีบ่บ่รู้มัคเทศมัคเทศมีมัคเทศบ่มีเนาะมีแต่มักละทีโเมททองโชเมททอเ้อเดอมอลดนาะ ไปนะมเคือเืนนะล้างมับ่นีย่งอย่าปากแล้เอกันสกิดหนาๆค่ะไปล้างมันนะกว่ามามาทันแล้วมันจะมีิไรมิตมันน่าบีลงไปเแล้วเรแล้วเจแแล้ย่งเอา มะลุ่งมะลุงมลุ้งมลุงถ้ใช้แตรท่ิต้องใชอไอกใช่อกชื่อถ้าเสิร์ฟไปแล้วที่กมั่ยมั่มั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 ได้ท่ทางนัาอาชมันเป็นกลินอยู่เวลาท้ายกลินอยู่กินแบบนั่งที่ชิเซ็ตอยู่แบบนั่งอุรุให้เบิ้งนให้เบิงน ผู้าวจับกลองแบบฟิส์ไตล์กันน่ะสิพีน้องชิจียกันสมอ๋อมันเปนผีน้องด้วยกว่าคือมึงพีน้องพีน้องเอ้หมักค้ามหมักค้าบัตอะรเนียมูสเซอร์เปอร์มันน้ำ ยุบไม่ถือตออีเด็ดยุบไม่ือยุบยุบยุบทือตองันนี้ยุบถือตอไงตลกแหละตลกแหละติจะบอกาลาตาเ้อลกแล้วเจ้าเาเีที่มีใหยุบทือมีดกมีอ้อเนาะโท่ติดนี่นะเจ้าเจ้าเจ้าี่น่กินินน่ ui xe ra là cuối khối lê, khối lê, móng lê nó, móng móng nó. móng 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 móng

ทำที่ชอบเรื่อปีเรื่อน่องเขาเข้าเข้ากินแน่โเนทคอกินันีาีจส่วนข้าปกโคเลโคเลพี่น้องโคเลโคเลไปฮะพักกินเข้าพี่น้อง kẹp มา kẹp mu mắt mình không có rộng hồ luôn น้องโหลนอยู่บ่ <laughs> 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 เก็บมูหอยแลวนะเก็บมาโอ้ยยยยยยย้ยสงสัยน้อยตยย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 เอยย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 ย้ยยยยย่ยยยพี่น้องยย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 ้อยยยยเด้อ เอาเขาหมาเมานี่มมี่อ่ะมาหาเขามาเขามากตอไปนโอ้ยตากงนไปไหนกลมาได้ตากรงอืม

โปรชักเชื่อสักเซื้อโปรักเชื่อพี่น้องอืมอืมกับกับมาได้พี่น้องได้กินข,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 ข้าวนะจำคุ้มคุ้ง Cái có canh <laughs> không hết đấy, mọi xếp sếp nè Xếp không luồn luôn nhỏ hát luôn hát luôn hát luôn hát Yêu hát Yêu hát luôn hát luôn tờ luôn tờ luôn Yêu luôn hát luôn hát luôn nua Xếp 看见节目？开了 <laughs>，开了。 Ăn sắm đi đó. có hồ luôn. Ăn à, sắm ờ, đi đó. thứ sắm đi đó. Ờ. Đáp ít vô Ta có một mình đấy phải không người? Một mình đấy, cướp bớt có nhìn xem lại. Hả? Em thêm mua. Con nào có hộ chỉ tốt một bên. <laughs> Đảm <Đẹp> ba <đá>. con <laughs> con mình phải chỉ tốt. แซ่บแบบหมืนทันมือหา, <c oughs> ากรองเกรืองหรือทันเขาก็อร้อกองแสบแบบเหมืันมืมาเริ่มอยม่าง้เนอมือนี่ตำหุ่งมือน้าก็จะติตำไปเลยแหละมือน้าก็สิเป็นต่ำจอก <c oughs> ถามๆ บรรยากาศดีพี่น้องคนกำลังผ่าตข้นขึ้น้นผ่านังพนผ่านรังพนกร่ตองครับ้พี่น้องค้างจได้ khám chú tài, khám chú tài. chỗ chỗ kinh. Còn chỗ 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 bạn. chỗ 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 không chỗ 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 ปากพี่นอ้องแซ่บไม่อยากมากแซ่บาแซ่บพี่น้องฝากกดไลค์กดแช์กดติดตามเลยเอพี่น้องเลยอสำหรับที่นี่จบสำนีอะไรพี่น้องไปหาพาไปโรงพยาบาลกอนบ๊ายบาย